สวัสดีครับ วันนี้เราก็นะฮะมาดู นะครับ เบาะไฟฟ้านะครับปาเจโร่สปอร์ตนะปีศูนย์แปดนะจนกระทั่งถึงปีสองพันห้าร้อยสิบห้าแต่ การซ่อมเนี่ยนะฮะอาจจะรวมไปถึง สวิตช์ของพวก มิว เอ็กซ์ นะครับ รวมไปถึง เชฟโรเลตแคติว่านะครับหรือหลายๆรุ่นเราอาจจะไปปรับใช้กันเอาเองนะครับ แต่ว่าอันนี้วันนี้เนี่ยพอดีลูกค้าเข้ามาเนี่ยตัวปรับเอนนอนตัวนี้นะครับนอนลงไปแล้วนะครับไม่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 ปรับขึ้นมานะครับไม่พนักพิงเนี่ยปรับปรับเอนนอนลงไปแล้วสวิตช์มันค้างนะครับ สาเหตุน่าจะเกิดจาก หน้าสัมผัสของตัวสวิตช์ตัวนี้นะฮะหน้าสัมผัสของตัวสวิตช์เนี่ยหลังจากที่มันใช้มานานเนี่ยนะมันมันมันเกิดอ่า มันสะพานไฟเนี่ยมันไม่เชื่อมต่อ นะครับ ตำแหน่งอื่นเดินหน้าถอยหลังนะครับ ปรับกระดกขึ้นกระดกลงตัวนี้นะฮะทำงานปกตินะครับ แต่ว่าตัวปรับเอนนอนตัวนี้นอนลงไปแล้วมันไม่ขึ้น นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้อันนี้เราวันนี้เราเราไม่อ่า เราไม่ได้มาเปลี่ยนนะฮะเราจะมาซ่อม นะครับหลักๆดูเดี๋ยวเราจะลองถอดออกมาดูนะฮะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับว่าหลังจากที่ว่าเราซ่อมแล้วการใช้งานอะไรเนี่ยมันจะใช้งานได้ปกติหรือไม่นะครับปาเจโร่สปอร์ตนะฮะง่ายๆเลยก็คือเขาจะมีมีน็อตอยู่ข้างหลังตรงนี้หนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้เห็นไหม นะครับ นะ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้หนึ่งตัว นะครับแล้วก็ นะ ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับบริเวณนี้นะฮะจะเป็นตัวล็อก นะด้านหน้า นะครับตัวนี้จะเป็นตัวล็อก นะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะเครื่องมือของเราก็ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับก็จะมีอยู่ สามรายการนะครับ ไขควงหกนิ้วหนึ่งตัวนะครับไซส์ปกติ ไขควงเช็คไฟ นะครับ หนึ่งอัน ช้อนกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> นะครับ มาดูกันเลยนะครับอันดับแรกเลยที่เราจะทำก็คือนะครับ งัดปุ่มนะครับงัดงัดปุ่มนะฮะไม่ต้องกลัวหักนะครับงัดเลยเพราะว่าถ้ากลัวหักมันจะหักนะครับกดแล้วปั๊บนะฮะ ง่ายมากนะครับดีกว่าเราใช้อย่างอื่นนะครับใช้ช้อนกดเลยนะดูนะครับ นะอันนี้เราสอดเข้าไปข้างใต้ปุ๊บแล้วก็งัด นะครับเรียบร้อยนะครับ นะตัวปรับเป็นนอนกดนะครับเรียบร้อย นะครับ ได้ออกมาแล้วสองชิ้นนะครับ ด้านหลังนะครับถอดน็อต นี่นะถอดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เวลาจะถอดตัวนี้ตัวนี้มันจะมีกิ๊บนะฮะตัวนี้มันจะล็อกอยู่นะครับให้ยกขึ้นนิดนึงนะครับพอยกขึ้นปุ๊บมันก็จะออกออกง่ายๆนะครับข้างหน้ามีกิ๊บอย่าดึงนะครับอ่าอย่าดึงออกมาเลยนะฮะเพราะเขาเสียบเข้าไปเฉยๆนะดึงออกมานะครับ อันนี้ตัวที่ผมบอก นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเกี่ยวอยู่กับตัวนี้ นะครับเนี่ยมันจะเกี่ยวอยู่กับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ นะครับ มันจะเกี่ยวอยู่กับตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้ หลังจากที่เราถอดฝาครอบแล้วถอดปุ่มสวิตช์ นะน็อตนะครับอันนี้เก็บไว้ดีๆนะระวังนะครับถ้าหักแล้วก็เดี๋ยวเสียตังค์นะครับ ทีนี้เราก็ถอดสวิตช์ออกมานะครับวิธีการถอดสวิตช์นะครับไอตัวนี้เขาจะเป็นล็อกนะล็อกประมาณสามล็อกนะครับตำแหน่งที่เขาจะเข้าถ้ามันประกอบไม่ตรงเนี่ยมันจะไม่เข้าอยู่แล้วนะครับใช้ไขควงเช็คไฟนะครับหรือหรือหรือถ้าไม่มีไขควงเช็คไฟไขไขควงอะไรก็ได้นะครับ หรือจะใช้เหล็กแหลมหรืออะไรก็ได้นะครับงัดเข้าไปนะฮะ ที่ที่ตัวตัวล็อกของเขานะฮะประมาณนี้นะครับ นะครับ กดล็อกมาครับ นะออกแล้วออกง่ายๆนะครับข้างล่าง นะครับ เรียบร้อยนะครับสวิตช์ออกมาเรียบร้อยอย่างนี้นะฮะเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูนะฮะจะมีคลิปหนึ่งตัว นะครับเช่นเคย นะครับเรากดคลิปตัวนี้ออกนะครับ อ่า นะอ่าคลิปไว้ นะครับ สวิตช์นะกดออกแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับได้ออกมาแล้ว นะครับรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> นะครับสวิตช์รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ทีนี้เราก็มาดูนะตำแหน่งล็อก นะครับ เห็นไหมฮะหนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสามนะทั้งสามทั้งทั้งทั้งสองด้านนะครับใช้ไขควงเล็กๆเนี่ยนะฮะ ใส่เข้าไปบริเวณนะเพื่อเพื่อให้กิ๊บให้ให้กิ๊บเขาหลุดนะครับ นะครับอย่างนี้นะฮะ อ่ะออกแล้ว ออกง่ายๆไม่ต้องใช้แรงอะไรนะครับ นะครับหลุดแล้ว นะครับพอหลุดออกมาปุ๊บ อันนี้ฝาครอบนะตำแหน่ง control switch นะครับอันนี้ภายในจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับจะมี contact ทั้งหมด สี่ตัว นะครับแต่ละตัวก็ทำหน้าที่ของเขาที่เขาบอกแปดทิศทางก็หนึ่งตัวเท่ากับสองทิศทาง นะครับตัวนี้นะฮะอ๋อเดี๋ยวเราจะวางลักษณะอย่างนี้ตัวนี้นะครับ ปรับเอนนอน นะครับ ตัวนี้นะฮะปรับเอนนอนนะครับให้ให้สังเกตดูด้วยนะครับว่าเวลาเวลาที่เราเอ่อเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยเขามีการเหมือนเหมือนกับเอ่อหยุดหยุดอยู่นิ่งหรือเปล่าเพราะว่าบางทีเนี่ยสวิตช์ตัวนี้มันชอบหัก นะครับทุกตำแหน่งนะฮะสามารถหักได้หมดเอ่อหักจากสาเหตุอะไรอาจจะหนึ่งเราแกะไม่ดีสอง หักจากการใช้งานนะครับถ้าหักจากการใช้งานผมแนะนำให้ซื้อสวิตช์ตัวใหม่ใส่เข้าไปเลย นะครับแต่ถ้าตัวนี้นะครับมันยัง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 วิ่งและดีดนะครับให้ให้ให้ลองดูตำแหน่งอื่นว่าเหมือนกันไหมถ้าเหมือนกันนะครับทีนี้เราจะมาทำวิธีนะอ่าเขาเรียกว่าการล้างล้างหน้า contact switch นะครับตัวนี้เมื่อสักครู่นี้ก็คือปรับเอนนอนไม่ไม่ได้นะครับ มันเสียไปหนึ่งตำแหน่งก็คือปรับลงนอนลงไปแล้วมันไม่ปรับขึ้น นะครับตัวนี้อ่าเป็นเป็นเป็นตัวก้นนะครับก็คือเอ่อมอเตอร์ลองลองก้นนะครับอันนี้ปรับเดินหน้าถอยหลัง นะครับอันนี้ลองน่องนะครับขึ้นลงนะครับ อ่าของเราก็ง่ายๆฮะไม่มีอะไรฮะอะไรอะไรที่เราหาได้อยู่ในเอ่อ ที่บ้านเรานะฮะโรงรถอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้ของเราก็จะใช้โซเน็ก นะครับอันนี้อ่ะสวิตช์นะอันนี้โซเน็กที่เราจะใช้ นะครับ นะอันนี้นะครับเราเพิ่งซื้อมาเมื่อสักครู่เก้าสิบบาทนะครับ เอ่ออันนี้อันนี้เป็นหลอดน้ำยาของเขานะครับถ้ามีนะใช้มันจะดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ ใช้วิธีการฉีดพ่นนะครับของของตัวฝาเนี่ยนะฮะหัวหัวสเปรย์เขาจะใหญ่ นะครับเรา เราอ่าเราใช้ ตัวหลอดนะฮะตัวหลอดไอตัวช่วยเอ่อส่งส่งน้ำยาเนี่ยให้มันเข้าไปตรงจุดได้ได้ได้อ่ามันจะแม่นกว่ามันจะดีกว่าเยอะนะครับ นะครับสวมสวมสวมหลอดที่เขาแถมมาให้เนี่ยนะฮะใส่เข้าไป นะครับทีนี้เรามาดูมาดูสวิตช์นะครับสวิตช์นะฮะเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะฉีดเข้าไปตรงไหนนะครับ ให้ให้เราผลักสวิตช์ไปนะครับมันจะมีรู นะครับไม่ทราบว่าเห็นไหมนะมันจะมีรูเล็กๆนะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับมันจะมีรูให้ฉีดน้ำยาเข้าไปบริเวณนี้ได้เลยนะครับ อย่างนี้นะครับ นะ ผลักไปอีกข้างหนึ่งก็ฉีดน้ำยา ทีนี้พอหลังจากฉีดน้ำยาเสร็จแล้วให้เลื่อนคอนแทคนะครับเพื่อให้เขาทำความสะอาด นะแค่นี้แหละครับทีนี้ไหนๆก็เราก็ถอดออกมาแล้วตำแหน่งอื่นเราก็ฉีดซะเลยนะครับล้างทำความสะอาดไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งรื้อกันบ่อยๆ นะครับหลังจากฉีดครบแล้วเราก็ล้างทุกๆอันเลยนะครับ เพื่ออันนี้เนี่ยน้ำยาตัวนี้มันมันจะเป็นการที่ ล้างหน้าสัมผัสของของตัวสวิตช์นะครับให้ให้หน้าสัมผัสเนี่ยเขาเวลาที่เขาใช้ไปนานๆเนี่ยมันจะมีคล้ายๆแบบเป็นขี้ไคลขึ้นมามันจะไปติดหน้าที่หน้าสัมผัสทำให้ตัวมอเตอร์มันไม่ทำงานนะครับหลังจากที่ว่าเราล้าง ขยับกลไกแล้วเรียบร้อยนะก่อนที่เราจะประกอบ เอาน้ำยาตัวนี้ล้างน้ำล้างอีกทีหนึ่งนะครับก็คือฉีดเข้าไปเลยนะครับ ฉีดฉีดเข้าไป เพื่อล้างหน้าสัมผัสตัวนี้ ตัว ตัวที่ที่มันจะเป็นคราบดำเนี่ยมันจะไหลออกมานะครับแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับทีนี้พอพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะมาประกอบเข้านะครับ ให้เลื่อนตำแหน่งนะครับให้เขามาอยู่ตรงกลางมันจะมีทั้งหมดสามระดับนะครับให้เลื่อนอยู่ตรงกลางทุกทุกทุกอันนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เราประกอบประกอบไอ้ cover เขาเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้แกนสวิตช์ตัวนี้หักนะครับคือให้ให้สังเกตดูด้วยนะครับหลังจากได้เรียบร้อยเราก็เอา cover ตัวนี้มาใส่นะครับ นะไม่มีอะไรดูตำแหน่งนะโอเคปุ๊บเพราะว่าถ้าเมื่อเราสับตำแหน่งเนี่ยมันจะไม่เข้าอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าถูกตำแหน่งเมื่อไหร่ปุ๊บนะอันนี้ถ้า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 มันใส่เนี่ยมันมันมันไม่เข้าก็คือยังไงมันก็ เอ่อตำแหน่งตำแหน่งตัวล็อกมันจะไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันตรงปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันจะเอ่อตำแหน่งเรากดเข้าไปแป๊บเดียวก็เข้าแล้วนะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับกดเข้าไปได้เลยครับ นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีหลังจากนี้เราก็ไปลองลองทำการ test นะครับลองเสียบสาย test ดูก่อนนะครับ นะครับปรับเป็นนอนนะครับ ทีนี้พอพอหลังจากที่เราล้างเรียบร้อยนะครับเราก็ก่อนที่จะประกอบนะครับเราก็ทำการ test ก่อนนะฮะว่าใช้งานอะไรปกติไหมนะครับตำแหน่งที่เราเสียก็คือตัวปรับเอนนอนตัวนี้นะครับ อ่าตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ นะกระดกก้นก็เช็คเลยนะครับเดี๋ยวเวลาเราประกอบแล้วถ้าตำแหน่งไหนเสียเราจะได้จัดการเลยนะครับ นะครับ นะขึ้นลงนะครับเรียบร้อยนะครับพอเรียบร้อยปุ๊บเราก็ประกอบนะครับตัวกิฟต์นะครับกิฟต์ที่ใส่ นะครับใส่กลับคืนไป นะครับกิฟต์ใส่กลับ นะครับหลังจากใส่กลับแล้วก็นะฮะมันจะมีสล็อตนะฮะเป็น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 ชุดของเขานะครับเนี่ย นะกดเข้าไปได้เลยฮะกรึบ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 นะครับนะกดเข้าไปแรงๆไม่ต้องกลัวหักนะครับอ่านี่ฮะเรียบร้อย นะครับก็ทีนี้เราก็ประกอบนะฝาครอบ นะครับ ฝาครอบก็มีมีเอ่อตัวที่หนึ่งตัวที่สองนะครับก็คือเวลาเราใส่ก็นะให้ให้ให้ตัวด้านหน้านี่เข้าก่อนหลังจากนั้นก็คือยกยกข้างหลังนิดนึงนะครับเพื่อเพื่อให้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 ตรงตรงไอตัวตัวเขี้ยวตัวล็อกนะครับนะสังเกตง่ายๆนะเราลองลองลองโยกดูนะครับเบาๆนะเรียบร้อยครับนะก็กดล็อกเข้าไปได้เลยปึ๊บเรียบร้อย นะครับก็ใส่น็อตที่ด้านหลังนะครับน็อตที่ที่ด้านหลัง นะครับ กดชุดสวิตช์กลับเข้าไปอย่างเก่านะครับกดได้เลยนะครับ นะกดตัวปรับเอนนอนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับลองเทสใหม่อีกทีหนึ่งนะครับปรับเอนนอนนะครับ ปกตินะกระดกก้น เดินหน้าถอยหลัง นะกระดกน่องนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับแค่นี้เองฮะง่ายๆนะเครื่องมือก็มีสามรายการ นะครับไขควงเล็ก นะครับช้อนนะช้อนช้อนกินก๋วยเตี๋ยวนี่ฮะกินขนมหวานเนี่ยแหละครับช้อนเล็กนะครับ ไขควงหกนิ้วนะครับแล้วพระเอกของวันนี้ก็คือโซเน็กนะครับ วิธีการซ่อม นะครับวิธีการซ่อม วิธีการซ่อมของของตัว ตัวสวิตช์ตัวนี้นะฮะมันสามารถเอาไปปรับใช้ได้ไม่ว่าจะเป็น MU-X นะครับ อีซูซุไฮแลนเดอร์นะครับเอ่อและและและอีกหลายๆรุ่นนะครับที่น่าน่าสัมผัสของของเขาชอบชอบมีปัญหาเวลาที่เอ่อการใช้งานไปนานๆนะครับแม้แต่ปาเจโร่ตัวใหม่ตอนนี้ก็เกิดปัญหาแล้วนะครับลักษณะการทำงานเหมือนกันแต่ว่าวิธีการเอ่อ ถอดประกอบเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ในรายละเอียดตรงส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า มันมีปัญหามันมีอะไรที่พอเราพอจะแนะนำได้ก็ลองติดต่อเข้ามานะครับเรา ตรงไหนที่เราจะบอกเป็นวิทยาทานได้เราบอกหมดนะครับไม่มีหมกเม็ดตรงไหนที่ต้องการอยากจะรู้นะเพิ่มเติมว่าตรงไหนอะไรพวกนี้ นะครับได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ